มื้อนี้ก็จะมาขึ้นสรุปให้เนาะค่ะ สรุปแล้วก็จับสามตัว โอ้ย ลืมจับสามตัวไป ลืมจับสามตัว สามตัวนี่ ก็มี แป๊บนึงนะคะ 0 7 5 8 0 5 9 7 2 สามตัวอะไรเนี่ย ก็ 7 7 4 1 9 5 0 ค่ะ อันนี้เลขของปู่ดำเนาะค่ะ เลขของปู่ดำจะมีเลขหลักของเพิ่นนะคะ คือ 8509 เนาะค่ะ เลขจับคู่ เลขจับคู่ที่เพิ่นเฮ็ดให้สี่โตก็จะมี 7 มี 0 มี 5 มี 8 เนาะค่ะ เลขสองโตเพิ่นจับให้อยู่ที่ 8379 นะคะ เลขตัวนี้แล้วเฮาสามารถวิ่นไปได้เนาะค่ะ แม่ครูจะจับเอามาให้เนาะค่ะ เอามาให้ นี่บ่ ค่ะ ตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวเด่นนี่คือของปู่ดำเนาะค่ะ ตัวเด่นของเพิ่นก็จะเป็นที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้ก็คือ 83 เนาะค่ะ ที่ แล้วก็วงให้อีกคือ 805 เนาะค่ะ แม่ครูจะจับคู่ให้อยู่ในนี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดจะจัดตัวนี้แม่ครูจะบ่เขียนให้เด้อค่ะ คันผู้ใดสิจัด จัดไปเลยเด้อค่ะ สำหรับ 09 เนาะค่ะ 09 กับ 08 คันผู้ใดสิจับ จับเข้าไปเลยเด้อค่ะ เพราะว่าแม่ครูจะบ่จับตัวนี้ให้เนาะค่ะ เดี๋ยวดู 07 05 06 โอเค ค่ะ 08 กับ 09 แม่ครูบ่ได้จับเนาะค่ะ ผู้ใดสิจับก็จับได้เลยเนาะค่ะ อยู่ในเลขหลักของเพิ่นเนาะค่ะ 08 จังซี่เนาะค่ะ แม่ครูจับให้แต่ 70 เนาะค่ะ 70 แล้วก็ 50 เนาะค่ะ ถ้ามันเป็นลดหรือเพิ่มมันก็อยู่ใน 8 กับ 9 แล้วเนาะค่ะ แม่ครูก็เลยเอาใส่แต่ 60 ให้เนาะค่ะ เลข อันนี้จะเป็นปู่ดำอีก ผู้หนึ่งเนาะค่ะคือน้องนำโชคเนาะค่ะของน้องนำโชคนี่เพิ่นจะให้มา58เนาะค่ะ58แล้วก็741เนาะค่ะ741นี่ค่ะผู้ใดสามารถเนาะค่ะสามารถนั่นได้ก็คือเป็น75เนาะค่ะหรือว่า751ก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่เขียนให้อีกตัวหนึ่งคือเพิ่มที่ว่าขึ้นหรือลดจังสี่เนาะค่ะของน้องเนาะค่ะ เป็นจังสี่ก็ได้เนาะค่ะ ค่ะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะคือ751เนาะค่ะนี่ขึ้นคือขึ้นให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแล้วก็ลงให้แล้วเรียบร้อยลงอันใดที่ค่ะก็คือ57ไงคะ57เนาะค่ะจาก58ก็คือเป็น57แล้วเนาะค่ะแต่ค่ะผู้ใดชอบเนาะค่ะได้741กระจัดได้เลยเนาะค่ะสำหรับแม่คู่ถ้าเลขติด4แม่คู่บ่เล่นเลยเนาะค่ะบ่จับลอตเตอรี่มาเลยเนาะค่ะแม่คู่จัดหนักจัดเต็มอยู่ที่50เนาะค่ะเลขลอตเตอรี่เนาะค่ะเอามาค่อนข้างหลายใบเนาะค่ะ5005แม่คู่จะจัดอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ ตัวอื่นเราได้จับไหมลอตเตอรี่ยังไม่ได้จับเนาะ ค่ะส่วนมากจะเป็น0550อย่างเดียวเลยแม่ครูจับมานะคะ
แม่
ค่ะ
5005 หลาย
อันนี้คือของน้องน้ำโชคเป็นนาคน้อยนะคะนาคน้อยของปู่ดำหรือลูกศิษย์ของปู่ดำอีกคนนึงนะคะคือน้องตะวันหรือน้องนำโชคนะคะกสิเป็นอยู่558เนาะค่ะแล้วก็741เนาะค่ะแม่ครูจับให้อีกตัวหนึ่งคือ751เนาะค่ะถ้า4บ่มีมันจะเป็น5หรือ3ทันทีเด้อค่ะฟังดีๆเด้อค่ะ ถ้า4บ่มีมันจะเป็น5ทันทีเนาะค่ะ เลขปริศนาของปูเนาะค่ะแม่ครูจะตีให้อยู่ อันนี้คือตัวเลขปริศนาเพิ่นบอกว่าจำได้บ่ที่ปูบอกว่า ขึ้นรถสายหยังแน่เนาะค่ะขึ้นรถสายหยังแน่แม่ครูจำได้ว่าตั้งแต่ปูมาอยู่กับแม่ครูเนาะค่ะท่านบอกให้ขึ้นรถหรือลงรถมีอยู่สายมีอยู่สองสายคือ139เนาะค่ะแล้วก็86เนาะค่ะ86นี่ที่เพิ่นเคยบอกมันจะออก85เนาะค่ะส่วน ไอตัวนี้เนาะค่ะ คือเพิ่นบอกมาแม่ครู่ ได้เพิ่นบอกให้ขึ้นรถสายนี่เนาะค่ะแม่ครู่ถือ19กับ39นะคะงวดนั่นเนาะค่ะ19กับ39นะคะจับลักไปเลยก็คือ13นี่บ่ต้องเอาเนาะค่ะจะเป็นได้ จะเป็นได้คือ91กับ จะเป็นได้เนาะค่ะนี่คือเลขปริศนาจะเป็นได้คือ19กับ39เนาะค่ะ19กับ39เท่านั้นสำหรับเลขตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือยืนอยู่หลักอยู่แล้วเนาะค่ะถ้ามันลดลงนะคะถ้าลดลงก็จะเป็น85ก็คือ85ของเพิ่นมีอยู่แล้วเนาะค่ะแม่ครูก็เลยบ่ตีไปมันจะหลายโตไปอีกเนาะค่ะตีเฉพาะอยู่ในนี่ล่ะเฮาจับละจับได้อยู่แค่19กับ39สำหรับเลขปริศนาของปูเนาะค่ะ ค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ครูแน่เด้อค่ะ ค่ะ เลขของปูเนาะค่ะอันนี้คือเป็นเลขปริศนาเด้อค่ะบอกให้แม่ครูนะคะฟังให้ดีเด้อค่ะบอกให้แม่ครูว่าจำได้บ่ปูบอกให้ขึ้นรถสายหยังแน่เนาะค่ะแม่ครูจำได้ว่าแม่ครูเคยขึ้นรถสาย139ไปประตูน้ำเนาะค่ะแล้วก็ขึ้นรถ สาย86นะคะขึ้นรถอยู่บางนาเนาะค่ะ แต่ตอนนั้นเพิ่นบอกให้ขึ้นแล้วก็ลงเนาะค่ะไปลงหมองหันหมองนี้แต่ ปริศนางวดนี้บ่ได้บอกให้ลงเด้อค่ะบอกให้ขึ้นอย่างเดียวเนาะค่ะเพิ่นบอกให้ขึ้นอย่างเดียวคือจำได้บ่ ว่าปูให้ขึ้นสายใดแน่ ซ้ำนี่ค่ะในความฝันก็คือซ้ำนี่ว่าขึ้นสายใดแน่แม่ครูได้ตอบปูไปว่าจำได้ก็คือ139แล้วก็86เท่านั้นเนาะค่ะแม่ครูตัดให้ออกมาก็คือ19กับ39เนาะค่ะเราสามารถไปกลับได้เนาะค่ะ2ตัวนี้เนาะค่ะ อันนี้ขึ้นมันก็จะเป็นแค่87เท่านั้นเนาะค่ะถ้าขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าเบิ่นบ่ได้บอกว่าให้ไปลงหมองหันหมองนี้เนาะค่ะ แต่ตะกี้แม่ครูเคยฝันนี่เพิ่นบอกให้ไปลงตัวนี้ก็บ่ลงได้ค่ะ เพิ่นบอกว่าคนอย่างเจ้าสามารถไปลงได้ที่ประตูน้ำได้ที่เดียวเนาะค่ะตอนที่แม่ครูถือ39กับ19นั่นคือแม่ครูก็ไปลงเนาะค่ะไปลงอยู่แต่ว่าเลขออกตัวนี้เลยได้อค่ะบ่ได้ลดแต้มลงแต้มเลยเนาะค่ะบ่ได้ขึ้นหรือเพิ่มเลยเนาะค่ะมันจะออกตัวนี้ทันทีเนาะค่ะ แล้วก็อีกสายหนึ่งที่เพิ่นบอกนะคะถ้าเป็น FC เก่าจะรู้ว่า ปูเคยบอกแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็ออกพร้อมก็คือ85เนาะค่ะตอนนั้นเนาะค่ะคือให้ขึ้นรถสาย86ก็คือเงินอีก5บาทเนาะค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ได้85หรือ58เนาะค่ะ FC ของแม่ครู่วันนั้นเนาะค่ะ ค่ะตัดออกมาแล้วสิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ สิอยู่ประมาณนี้ ตัวหลักเนาะค่ะเลขหลักของปู่เนาะค่ะเลขหลักของปู่เด่นเด่นเด่นเลยเนาะค่ะเด่นเด่นเลยก็คือ5กับ8เนาะค่ะ5กับ8อีกตัวหนึ่งก็เป็น0เท่านั้นเนาะค่ะอีกตัวหนึ่งก็เป็น0แม่ครู่ค่อนข้างมั่นใจว่าเลขวิ่งของปู่เข่าแน่นอนเนาะค่ะแตกแน่นอนสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ มี8มี5มี0เนาะค่ะที่แม่ครู่มั่นใจมากที่สุดสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ สายลูดสายวิ่งเนาะค่ะสายลูดสายวิ่งสายมักเมื่อยเนาะค่ะ ผู้ใดอยากจัด3ตัวนี้เลยเนาะค่ะแม่ครู่มั่นใจเนาะค่ะมั่นใจว่าน่าจะมา2ตัวใน3ตัวนี้นะคะคือมี8มี5แล้วก็มี0เนาะค่ะ3ตัวนี้รับรองมา2ตัวแน่นอนในความรู้สึกของแม่ครู่เนาะค่ะก็ใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาพิจารณาเอาเนาะค่ะเพราะว่า แม่ครู่มาเป็นเพียงแนวทางให้เนาะค่ะบ่มากก็น้อยเนาะค่ะสำหรับตัวของ เลขของปู่ดำเนาะค่ะ